อีกเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีนะคะ จากธนาคารอาคารสงเคราะห์มาฝากกันค่ะ ซึ่งก็ได้คงอันดับเครดิตองค์กรนะคะ ในระดับ AAA เป็นปีที่ 5 ติดต่อกันค่ะ จาก Tris Rating นะคะ ก็ได้มีการประกาศการจัดอันดับเครดิตองค์กรของธอส.ปี 2567 และแนวโน้มอันดับเครดิตของธอส.นะคะ ที่ระดับคงที่ตอกย้ำความแข็งแกร่งของสถานะทางการเงินและการเป็นผู้นำด้านสินเชื่อที่อยู่อาศัยของธนาคารค่ะ โดยนายกมลภพวิระพละนะคะ กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ ตอกย้ำการเป็นสถาบันการเงินของรัฐที่มีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งมั่นคงและมีเสถียรภาพ โดยตลอดระยะเวลากว่า 71 ปีค่ะ ได้ดำเนินการตามพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านมาอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ประชาชนได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองมาแล้วถึงกว่า 4.6 ล้านครอบครัวค่ะ โดยณวันที่ 30 กันยายน 2567 นะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์มีสินเชื่อที่อยู่อาศัยคงค้างรวมทั้งสิ้น 1.75 ล้านล้านบาทนะคะ ซึ่งมีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ 34.9% หรือ 1 ใน 3 ของสินเชื่อที่อยู่อาศัยทั้งระบบค่ะธอส.จึงนับเป็นสถาบันการเงินนะคะ ที่เป็นผู้นำตลาดสินเชื่อที่อยู่อาศัยของประเทศค่ะ ขณะเดียวกันค่ะธอส.ยังให้ความสำคัญนะคะ ในการช่วยรักษาบ้านให้คนไทยควบคู่ไปกับการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลด้วยค่ะ โดยจะมีการจัดมหกรรมแก้ไขหนี้และไก่เกลี่ยภาคครัวเรือนนะคะ รวมทั้งจัดทำมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือน เรียกได้ว่าการคงอันดับเครดิตธอส.ของ Tris Rating ในครั้งนี้นะคะ ได้ตอกย้ำให้เห็นถึงสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งของธนาคาร พร้อมที่จะขับเคลื่อนภารกิจของธนาคารเพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย การเป็นธนาคารที่เติบโตอย่างมั่นคงค่ะ
ครับ